ก็ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะที่เขาเขียนมาแต่ใครใจดีเคาะจอเคาะใจและกดตะกร้าสั่งทุเรียนทอดก่อน ถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่านะคะนะ ถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่าที่ FC คุณหมอบีเขาเขียนมา ถึงดิฉัน นะจ๊ะ เดี๋ยวดิฉันจะ อันนี้ให้ รักคุณแพรรี่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะอ่านแล้วยาวมากใช่ใช่ หลักๆเขาไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรแทนหมอบีนะคะเขาแค่จะมาสะท้อนมุมมองในมุมมองของเขาในฐานะเขาเป็น FC ว่าทำไมเขาถึงศรัทธานับถือแล้วก็ติดตามหมอบีมานะคะ ก็เขาก็พูดชัดอยู่ส่วนเรื่องเงินก็ให้มันว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการพูดถึงเรื่อง มันเป็นการพูดถึงเรื่องของมุมมองของความศรัทธามากกว่าในมุมของเขาเขาก็อยากชี้แจงว่า หมอบีก็มีหลายมุมหลายด้านนะที่เขาเห็นว่ามันควรแก่การที่เขาจะชื่นชมติดตามนะซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับกรณีที่มันมีเรื่องพัวพันกับเรื่องเงินบริจาคหมายถึงเรื่องหลักคิดอะไรของเขาอะแล้วก็การทำงานบางส่วนในฐานะที่ FC ที่ติดตามมาเขาก็อยากชี้แจงดิฉันก็ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะให้เขียนมาให้ดิฉันอ่านหรืออยากให้ดิฉันโพสต์นะคะ <laughs> แต่ว่าดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าเขาก็ คงอยากจะให้โพสต์ได้แหละนะดิฉันก็เลยอ่ะ โพสต์ไปดิฉันไม่อยากอ่านคนเดียวดิฉันก็อยากให้คนอื่นช่วยกันอ่านด้วยถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงนะคะเพราะดิฉันอ่านคนเดียวก็แค่นั้นแหละดิฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะคะหมายถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาดิฉันไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วดิฉันมีปัญหาแค่กับเรื่องของว่า เรื่องของการทำบุญ ให้เรายังคะ ให้เรายัง 1,400 ท่านให้เรายัง ยาวหน่อยนะยาวหน่อยนะนี่ FC เขาเขียนมานะคะดิฉันไม่ได้ลงช่องทางเขาอะไรเขานะคะเล่าได้แล้วรอฟังโอเค ย้ำก่อนนะคะว่าอันนี้คือมุมมองของ FC หมอบีเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นมุมมองที่หลักๆก็คืออยากเล่าให้ฟังว่าทำไม FC ส่วนหนึ่ง ถึง นับถือในตัวหมอบีนะคะตั้งแต่สิ่งแรกๆที่หมอบีเริ่มออกรายการเริ่มทำอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรใดๆนะคะทำไมเขาถึงเชื่อเพราะว่ามันมีอะไรในแง่มุมของคนที่ติดตามซึ่งเราพวกเราอ่ะเป็นคนนอกดิฉันก็เป็นคนนอกดิฉันก็ไม่ได้ติดตามดิฉันก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดไม่ได้รู้ทั้งหมดรู้เฉพาะที่สื่อนำเสนอแล้วรู้กับเฉพาะแค่ที่ตัวหมอบีเขาออกมาพูดเองอะไรเองนะคะ นะคะเขาก็เขียนมาค่ะพี่คนนี้นะคะเขาก็เขียนมาเขาก็ ค่อนข้างเป็นทางการเลยแหละใช้คำว่าโรงเรียนนู่นนี่นั่นมีลงมีเรียนนะคะ เขาเขียนมาเขาบอกว่าเรียนคุณแพรรี่นะคะขอให้ข้อมูลในส่วนของที่เป็น FC พี่บีนะครับนะคะหวังว่าคุณแพรรี่จะเปิดรับ นะคะก็ก่อนอื่นผมก็เคยเจอแกที่นาถาคาเฟ่ครั้งเดียวนะไม่เคยได้ผลประโยชน์อะไรจากแกเลยแล้วก็ไม่เคยได้คุยกันนะคะดังนั้นก็จะขอพูดในมุมของคนที่ติดตามผ่านสื่อเท่านั้นนะคะเป็น FC แต่ก็ติดตามดูหมอบีตามสื่อนั่นแหละนะคะอ่ะกดตะกร้าไปด้วยฟังไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <coughs> ผมไม่ยืนยันว่าเรื่องเงินพี่แกจะบริสุทธิ์ จะเล่าสิ่งที่รู้พร้อมแนบหลักฐานคลิปเท่าที่หาได้นะครับเพราะว่าคลิปแกเยอะมาก นะครับเพราะคลิปแกเยอะมาก เขาบอกว่าหมอบีไม่เคยให้ใครเรียกเขาว่าหมอนะคะจะเรียกอะไรก็ตามใจ พบเห็นหลายคลิป เป็นข้อมูลที่ FC รู้อ๋ออันนี้ก็ตอบข้อสงสัยเนาะที่ใครหลายคนถามว่าหมอบีจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมหมอบีต้องเรียกตัวเองว่าหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไอ้จริงๆคำว่าหมอเป็นคำเรียกทั่วไปนะคะ หมอปราบผีได้เขาก็เรียกหมอผีสมัยก่อนคนมีความรู้เขาเรียกหมอหมดอันนี้ก็เข้าใจได้แล้วก็โดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยใครที่ มีเรื่องดูดวงได้ทำนายได้มีญาณวิเศษอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอหมดเขาก็เรียกหมอหมอกันทั้งนั้นนะคะเขาก็จะพูดทำนองนั้นแหละ ว่าพี่บีไม่เคยให้ใครเรียกว่าหมอจะเรียกอะไรก็ตามใจครับพบเห็นหลายคลิปที่เป็นข้อมูลที่ FC รู้ได้ ทุกๆครั้งพี่บีจะพูดว่าทำงานถวายหลวงพ่อเสมอ หมอปลานั่นแหละหมอปลาหมอลำอะไรก็ว่าไปนะคะ ทุกๆครั้งพี่บีจะพูดว่าทำงานถวายหลวงพ่อเสมออาจจะมีบางครั้งที่หลวงพ่อให้ช่วยในโครงการวัด ก็จะพูดว่าทำให้วัดทุกอย่างนะคะมี อะไรไม่รู้ที่ฉันอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษมีอยู่ในเพจนั่นแหละงมงายสไตล์หมอบีแล้วก็นาถะนะคะ เรื่องบัญชีที่เวลาลงไม่ยอมใส่ชื่อตัวเอง มองในมุมเข้าข้างนะคะเพราะผมย้อนดูแกเกือบทุกคลิป ถ้าแกเป็นคนดีจริง แกถ่อมตนเกินไปครับยกตัวอย่าง ที่แกแทบไม่เคยแก้ตัวเรื่องราวของแกเลย รวมถึงเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับแต่แกเคยพูดว่าได้เงินจากการทำเคสต่างประเทศก่อนจะกลับมาไทยเยอะซึ่งตามคลิปที่พี่หนุ่มเปิดแย้งแกครับ นะครับ แกมีกล่าวถึงช่วงที่อยู่อเมริกา 6-7 ปีอยู่ที่ฝรั่งเศส 3 เดือน ผมไม่แน่ใจว่าออสด้วยไหมน่าจะหมายถึงออสเตรเลียนะคะ และฮ่องกง 2 ปี และแกบอกว่าแกทำเคสตั้งแต่ม.ปลาย ป่าผีเหรอป่าผีตั้งแต่ม.ปลายนะฮะ ตอนนี้แกน่าจะอายุ 43 จึงคาดเดาว่าถ้าแกเป็นคนใช้เงินปกติ แกก็ไม่ต้องส่งที่บ้านตัวแกก็เก็บอย่างเดียวแถมมีการทำงานที่อยากทำไปเรื่อยอีก แกเป็นคนแปลกครับแล้วแกเคยพูดว่างานเคสในต่างประเทศมีเอเจนซี่นะครับจริงเท็จอย่างไรไม่รับรองแต่ถ้าจริงก็รวยเละ อ๋อเขาจะพูด ทำนองว่าตอนที่ไป ที่หมอบี พูดว่าได้เงินมาก็ จากการทำเคสที่ต่างประเทศแล้วก็มีนายหน้าเป็นเอเจนซี่หรือเปล่านะคะไม่มั่นใจ สิ่งที่ทำให้ FC หลายคนยืนข้างพี่บี คือเริ่มมาจากการทำรายการทูตสื่อวิญญาณโอเค มาแล้วก็นั่นแหละค่ะตามที่อ่านให้ฟังใครใจดีกดตะกร้าได้นะคะไป อีกสัก2บ้าน3บ้านก็กดไป ก็นั่นแหละค่ะดิฉันก็เลยเอาไปโพสต์นะ ในมุมมองของ FC ของหมอบีเขาว่า ในมุมของ FC ก็มองกันแบบนี้คิดกันแบบนี้ก็พยายามจะสื่อว่าตามเท่าที่เห็นหมอบีเขาก็เป็นคนดีจริงๆแหละ นะทำงานจิตอาสาก็ทำจริงช่วงโควิดก็ทำเยอะหน่อย แล้วก็จากเท่าที่พูดนะคะโครงการก็ทำเพื่อหลวงพ่อแหละใบอนุโมทนาบัตรจริงๆก็คือไม่ได้เป็นคนไปขอหลวงพ่อมาแต่ว่ามีคนอยากได้ นะมีคนอยากได้ก็เลยต้องไปเอามาแต่จะรู้ในแง่กฎหมายหรือเปล่าว่าการทำแบบนั้นมันผิดมันถูกก็อีกเรื่องนึงนะคะเขาต้องไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะแล้วก็ FC ก็คงยืนยันแหละว่าก็คงจะรวยจริงอ่ะอยู่ต่างประเทศเพราะว่าทำเคสตั้งแต่ม.ปลาย ทำเคสตั้งแต่ม.ปลาย นะคะ แล้วก็หมอบีเคยพูดว่าได้ มีเอเจนซี่ด้วยมีคนเอเจนซี่คือคนรับงานนะคะรับงานแทนด้วย ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรก็นั่นแหละ แล้วก็พูดเหมือนทำนองว่าจริงๆหมอบีเวลาไปออกรายการหมอบีไม่ได้พยายามจะงมงายแต่เหมือนว่าเวลาไปออกรายการเขาขายเรื่องทางนี้เนาะเขาก็จะชอบให้หมอบีพูด ชอบให้หมอบีเล่านิทาน แต่จริงๆหมอบีทำเรื่องทูตธรรมเรื่องอะไรก็พยายามพูดธรรมะ เน้นให้คนขับมาหาธรรมะแล้วก็เลิกทำทูตสื่อวิญญาณก็เพราะมีคนทำแล้วคนมันงมงายมากกว่าคนจะ ตื่นพูดง่ายๆ ก็เลยเลิกทำไป มีประมาณ100 EP นี่ก็เป็นมุมมองนะคะ แต่ว่าใดๆมุมมองกับหลักฐานเป็นคนละส่วนกัน มุมมองกับหลักฐานเป็นคนละส่วนกัน นะถ้าเขาเคลียร์เรื่องเงินบริจาคได้เรื่องอะไรได้มันก็ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเราก็ต้องรอแล้วกัน กดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน ไป กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ใจดีใจดาจดตะกร้าไป นะคะ ไปสั่งแล้วอร่อยขอบคุณค่ะ 1,100 คนความเชื่อความศรัทธาเป็นเรื่องเฉพาะตัวใช่ไหม พี่วันชัยเชื่ออะไรคะพี่วันชัยเชื่อเรื่องอะไรพี่วันชัยเชื่อผู้ชายไหม มุมข้างหล่อมาก <laughs> มีคนบอกมุมข้างหล่อมากโอ้พักก่อนเถอะ <coughs> กดตะกร้าก่อนค่ะสำลักเลย กดตะกร้าก่อนค่ะอันนี้กระเทยนะคะช่องนี้เป็นช่องกระเทยนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับรู้โดยทั่วท่วนกัน กดตะกร้า ใจดีกดตะกร้านะคะใจดีกดตะกร้าได้เลย ใครใจดีสามารถกดตะกร้าให้ได้นะคะพี่แมนนะมาทักทายขอบคุณพี่แมนค่ะ อ่ะพี่แมนขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคน นะ ช่วยกดตะกร้าด้วย ก็หลายเรื่องนะคะวันนี้ก็ตามข่าวอยู่แล้วก็ล่าสุดก็เห็นมีเรื่องพี่จอนนี่มือปราบ พี่จอนนี่มือปราบก็ออกมาชี้แจงนะคะหลังจากที่ได้ประกันตัว ก็ พี่จอนนี่ก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่า กราบขอบคุณทุกกำลังใจครับผิดผมก็น้อมรับผมขอโพสต์เรื่องคดีรีสอร์ทผมโพสต์นี้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกขอให้เป็นเรื่องเลวร้ายของชีวิตที่ได้เจอ ครับ ฝากถึงทุกๆท่านที่ติดตามข่าวผมมาตลอดด้วยความเคารพในสื่อโซเชียลอย่าโพสต์อย่าดราม่าอย่าเม้นด่าอย่าลงคลิปซ้ำผมเลยนะครับผมล้มแล้วผมยอมทุกอย่างแล้ว ผมไม่ใช่คนเลวหรือคนชั่วอะไรทำมาหากินสุจริตตั้งมั่นในความดีตลอดคนเราก็มีผิดพลาดได้เรื่องกฎหมายที่ดินนิคมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมไม่มีเจตนาจะทำผิดอะไรแต่แรกเริ่มครับอย่าด่าผมเลย ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปบุกรุกอะไรความตั้งใจในปีนั้นอยากเข้ามาพัฒนาการท่องเที่ยวอุบลบ้านเกิด สร้าง งานสร้างรายได้สร้างอาชีพอยากให้คนมาเที่ยวบ้านผมเยอะๆผิดผมก็น้อมรับและพร้อมแก้ไข ครับ วันนี้ผมและภรรยาถูกออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยและได้ประกันตัว เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปผมสงสารเมียมากๆและคุณแม่ผมที่ช็อกจนทรุด ผมขอกราบขอโทษทุกๆคนจากหัวใจลูกผู้ชายครับโซเชียลอย่าดราม่าอย่าแขวะอย่าแซะอย่าปั่นผมเลยผมโดนมาหนักมากพอแล้วสงสารผมเถอะครับอย่าซ้ำผมเลยให้โอกาสผม ทำมาหากินเลี้ยงลูกเมียลูกน้องด้วยครับความดีผมก็เคยสร้างไว้มากมาย กราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ให้ความเป็นธรรมต่อผมและภรรยาผมและภรรยาจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปครับ รีสอร์ทผมต้องปิดตัวลงตามคำสั่งไปก่อน อย่าด่าอย่าแซะผมต่อเลยนะครับขอพื้นที่ให้เมียผมตัวผมทำมาหากินต่อไปผมไม่ได้ใช่คนเลวครับผมไม่ได้เป็นคนเลวนะน่าจะพูดประมาณนั้น คนเราไม่มีใครอยากพลาดครับพลาดก็แก้ไขโซเชียลอย่าซ้ำเติมผมเลยอันนี้ค่อนข้างพิมพ์เยอะมากว่าอย่าแซะผมเลยอย่าซ้ำผมเลย สงสารผมทีครับผมเครียดมากๆขอบคุณทุกกำลังใจผมตั้งใจจะทำความดี เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ต่อไป อันนี้ในมุมของอะไรนะ จอนนี่พี่จอนนี่มือปราบ เห็นใจเขานะ นั่นแหละแต่ว่า เขาก็ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองค่ะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองแต่ที่เขาขอเข้าใจว่าก็เขาไม่ได้หลบหนีประเด็นนะเขาก็ไม่ได้หลบหนี ไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไร เขาไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไรค่ะเขาก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ขอพื้นที่ในการทำมาหากิน ในช่วงที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ขอพื้นที่ในการทำมาหากิน ประมาณนั้น จากจอห์นนี่มือปราบ นะคะเรื่องเยอะนะ <laughs> ตอนนี้เรื่องเยอะนะ ใช่เขาไม่ได้หนีไปไหนค่ะเพราะนั้นด่าเขาไปก็แค่นั้นแหละหรือใครจะด่าก็สุดแล้วแต่นะคะแต่ที่ฉันเห็นว่าเขาไม่ได้ ในมุมของเขาเขาบอกว่าเขาพลาดนะคะ ในมุมของเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาพลาดแต่ในมุมของกฎหมายดิฉันไม่ทราบนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือเขาตั้งใจจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะมันก็ต้องเข้าแหละเพราะว่าโดนหมายจับขนาดนี้แล้ว โดนหมายจับแล้วก็ประกันตัวก็ต้องสู้คดีมีแค่นั้นไม่มีเยอะกว่านี้ นะแล้วก็ต้องพิสูจน์ไป น่าจะเป็นนอมินี คืออะไรคะนอมินีไม่เข้าใจ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะมาคุยกัน 1,200 ท่านกดตะกร้าให้หน่อย ตำรวจทุกคนต้องรู้กฎหมายค่ะ ขั้นพื้นฐานถ้ามันไม่รู้กฎหมายเป็นตำรวจไม่ได้นะคะ เป็นตำรวจอย่างน้อยก็ต้องรู้กฎหมายหรือเปล่า ตำรวจต้องรู้กฎหมายไหม ถ้าไม่รู้กฎหมายจะบังคับใช้กฎหมายยังไง มีคนบอกว่า มีคำถามค่ะเพื่อนป่วยหนักเรามีโอกาสทำบุญแผ่เมตตาให้เขาจะช่วยส่งผลบรรเทาทุกข์ให้เขาได้ไหมทุกข์ใครทุกข์มันนะคะพี่ขาทุกข์ใครทุกข์มันแต่ว่าการเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องของทุกขเวทนาทางกายนะคะ แต่สิ่งที่ช่วยได้ก็คือ สิ่งที่ช่วยได้นอกจากการที่เราทำบุญให้เขาซึ่งจริงๆดิฉันรู้สึกว่า มันบุญใครบุญมันนะอันนี้พูดตรงๆนะในกรณีที่เขาไม่ได้เสียยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำได้มากกว่าก็คือการเยียวยาทางจิตใจการให้กำลังใจเขา ผู้ป่วยอาจจะต้องการอันนี้มากกว่าการทำบุญก็ได้นะแต่ว่าการทำบุญมันไม่ได้ช่วยให้คน หนีไปจากความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หนีไม่ได้นะคะ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปได้ค่ะอันนี้คือสัจธรรม จริงเหรอไฟไหม้เหรอทำบุญ100 วันจำเป็นไหมพ่อเพิ่งเสียไปมีความพร้อมหรือเปล่าคะ จำเป็นไหมไม่จำเป็นอยู่ที่มีความพร้อมหรือเปล่าการทำบุญ100 วันเป็นการทำตามประเพณีนะคะ การทำบุญ100 วันเป็นการทำตามประเพณีค่ะขอบคุณค่ะ ทำเมื่อพร้อมดีกว่าการทำบุญ7 วัน7 วัน15 วัน50 วัน100 วันเป็นการทำบุญตามประเพณีค่ะ เป็นการทำบุญตามประเพณีค่ะ แค่นั้นเลย กดตะกร้าให้หน่อยนะคะกดตะกร้าให้หน่อยนะคะ ใครใจดี ใครใจดีใครใจดีกดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ 1,300 ท่านสวัสดีค่ะ ใจดีกดตะกร้านะคะไป สักคนละหนึ่งบ้านสักคนละหนึ่งบ้านนะคุยกัน แล้วถ้ามีคนกดตะกร้าให้เราด้วยเราก็จะแบบนะ มีกำลังใจมาค่ะฟังเทศกันก่อนนอนเอาเรื่องไหนดีล่ะ เอาเรื่องไหนดี กดตะกร้าก่อนไหมกดตะกร้าก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราคุยธรรมะกัน กดตะกร้าก่อนไหมจ๊ะกดตะกร้าได้นะจ๊ะขอบคุณค่ะไปทุเรียนกวน ควรมีทอดมี